แม่จะกินข้าวต้มดีกว่าวันนี้เดี๋ยวอาบน้ำกินข้าวอาบน้ำก่อน จะได้ไลฟ์สดมาบ้านดิ ทำไมอ่ะ อยากอยู่ข้างนอกกันลูกอ่ะ อยากอยู่กับยายเหรอ อยากอยู่กับยายเหรอ ไหนน้องอ่ะ ไหนถุงเงินน่ะถุงเงินอยู่ไหน เมียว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  เมียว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  ถุงเงินเงียบอีกแล้ว ถุงเงิน ถุงเงินทุกคนเดี๋ยวอาพาหาถุงเงินก่อนนะ นางชอบไปหลบซ่อน เขาจะไปหลบไปซ่อนของเขาถุงเงิน ถุงเงิน ถุงเงินไปไหน ถุงเงินไปไหน ถุงเงินไปไหนวะ เมียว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  เมียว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  สับไป สับสองเครื่องสามเครื่อง นี่เมียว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  ไหนน้องอ่ะหรอ น้องอยู่ไหนเนี่ย ถุงเงิน ไปหรอไปไหนแอบนอนอยู่ตรงไหนวะ แอบนอนอยู่ตรงไหนวะ ถุงเงิน อ่ะเมียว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  อยู่ไหนน่ะลูก ฮะ แม่หาไม่เจอนะมึงตัวเล็กขนาดนั้นน่ะไปไหนเนี่ย ตัวเล็กซะด้วย มาหาแม่แล้ว เดี๋ยวดูก่อนอยู่ใต้โต๊ะหรือเปล่า <laughs> เมียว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  ไหน อันนี้มันถุงปุ๋ย อันนี้มันถุงปุ๋ยอ่ะแม่เรียกถุงเงินเนี่ย อันนี้ชื่อถุงเงินเหรอ ฮะน้องอยู่ไหนเอาน้องไปซ่อนไว้ไหนไปเอาน้องมาหาแม่เลย ไหนดูก่อน ไหน อ่ะ อ่ะ เมียว เมียว <laughs> น้องไปไหนเนี่ย เออหาไม่เจอ หาไม่เจออ่ะทุกคน <laughs> เมียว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  ก็นั่นแหละมันอยู่นั่นแหละแต่
อยู่ใต้ตู้นู่น
แมว แมว เมียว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  เมียว เขาจะไปซุกแล้วเขาก็นอน ดิฉันได้แมวพันธุ์เลบานอนมาค่ะ มันเป็นแมวพันธุ์เลบานอน ตอนซื้อเจ้าของบอกว่าเป็นมันกินไม่ใช่ละมันเป็นพันธุ์เลบานอน เพราะว่ามันนอนทั้งวันเลย แมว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  อยู่แค่หัวเตียงแม่ แต่แม่เขาบอกว่าเมื่อเช้าว่านางกระโดดขึ้นเตียงนะแล้วก็นอนกับแม่ อยู่ไหนอะลูก แมว แมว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  ถุงเงิน พันเลบานอน มาเลย โน่นโน่นเห็นละเห็นละมาแล้ว หนูมาลูกเมียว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  ถุงเงินเห็นได้ยินเสร็จแล้วมานี่เร็วเร็ว เมียวเมียวเห็นไหมทุกคนเห็นไหม มานี่ลุกแล้วเมีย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 ว เมียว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  เมียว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 ถุงเงินนอนนอนมาหาแม่เร็ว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 เลย เมียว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 นอน โนนดูท่านอน <laughs> ถุงเงินออกมาเร็วๆเมียว เมียว เมียวไม่ได้ผล ไม่ได้ผลค่ะนอนแล้วนอนอยู่ในนี้เห็นไหม มานี่ลูกเร็ว ถุงเงินเมียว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 เขาไม่ใช่ปุ้ยปุ้ยมันดีปุ้ยมันกวนมัน ถุงเงินมานี่แล้วลูกแล้ว เมียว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  เออมันอินดี้แมวอะมันต้องไปเรียกมันให้มันนอนไป มัน <laughs> หางดุกดิกดุกดิกถุงเงินมาหาแม่สิลูก เร็วเร็ว เร็วลูกเร็ว เร็ว โป้ยมาช่วยเอาน้องหน่อยเร็ว มาช่วยเอาน้องหน่อย เร็วเร็วปุ้ยแกล้งน้องเหรอ เออน้องไม่ออกเลยเนี่ย เร็วเร็ว เมียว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  นอนจริงด้วยทุกคนนอนแบบไม่กระดิกเร็ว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  เมียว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  เมียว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  ไม่เป็นผลค่ะนอนแล้ว พออย่าไปกวนมันมันอยากนอนให้มันนอนตรงนั้นไป นางไม่ออกมาทุกคน ถุงเงินแม่แล้วลุกแล้วโอ้ย ไม่ได้แกล้งนะคะเขายังไม่คุ้นกันเฉยๆแต่ปุ้ยเขาไม่กัดนะ ปุ้ยเขาไม่กัดเขาไม่เห่านะ เขารู้ค่ะไม่กล้าเขาไม่หัดเขาไม่เก่าเห่าเขาไม่กัด เขาไม่เห่าเขาไม่กัด ปุ้ยเขารู้มาเลยแล้ว ปุ้ยเขารู้ หนูไม่ทำน้องใช่ไหมลูก ปุ้ยทำน้องเปล่า ปุ้ยทำน้องเปล่า ไหนมาบอกแม่สิ ทำน้องเปล่าเนี่ย ทำไมน้องไม่ออกมา รังแกน้องเปล่า เออ น้องหลบใต้หัวเตียงเลยอ่ะ ไหนน้องอยู่ไหน ไหนน้องอยู่ไหนอ่ะ น้องอ่ะ เอาน้องออกมาเลย ไปเอาน้องออกมาเลย ไปเลย แกล้งน้องทำไม เออ แม่จะตีด้วยเนี่ย แม่จะตีด้วย แม่จะตี ตีได้ไหม เกเรเปล่า หวัดดีก่อน เออ หวัดดี ยกขาหวัดดี มายกขาหวัดดีเร็วๆ มายกขาหวัดดี เออ <laughs> ทุกคนมันน่ารักอีปุ้ยอะ ไปไหนอะ ไปหลังบ้านแล้ว ไปหลังบ้านแล้ว เขาอยู่หลัง ไปหลังบ้านนะลูก เอาไป ไป ไป เอาไป ไปหลังบ้าน ไปลูกไป ปุ้ยจะไปหลังบ้านเหรอ อ่ะไป ไปที่ลูกไป ก็ไปดิ ไม่ได้ว่าอะไรเลย ไปสิ เอาไป เอาออก ออกไป ทุกคนเดี๋ยวดูนะ มันเปิดประตูได้นะ โป้ย เข้าบ้านเลย โป้มโป้ย มานี่เลย เข้าบ้านเลย เร็วๆ เข้าบ้านเลย <laughs> เอาเข้าบ้านเหรอ อ๋อเหรอ แม่เรียกเข้าบ้านเหรอ อ๋อ อ๋อ แม่เรียกเข้าบ้าน อ๋อ แบบนี้คือเข้าบ้านเหรอ อ่ะ ออกไป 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 อ่ะ ออกไป ออกไปเลย มาเข้าบ้านเลย ปุ้มปุ้ยเลย เร็วๆ เข้าบ้านเลย เร็วๆ <laughs> สรุปจะให้ออกหรือจะให้เข้า อีปุ้ยคงงงแล้ว สรุปจะให้ออกหรือให้เข้า ไหนมาดูน้องที่ มาช่วยดูน้องหน่อยเร็วๆ มาดูน้องหน่อย <laughs> มันฉลาดมาก ไหนนะ มาดูน้องดิ มาช่วยดูน้องหน่อย <laughs> มาช่วยดูน้องเลยเร็วๆ น้องไม่ยอมตื่นเลยเนี่ย ใครแกล้งน้องเนี่ยเดี๋ยวโดน ถุงเงิน เมียว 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 มาหาแม่เร็วลูกเร็ว เมียว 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 มาหาแม่เร็ว เขาอยู่ใต้นี้แหละ มาหาแม่เร็วลูกเร็ว เออ ฮึบ อยู่ไหน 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 <laughs> มาแล้ว มาแล้วมาแล้วทำไมไปอยู่ใน ใครแกล้งหนู ใครแกล้งหนูเอาไป เข้าส้วมยังวันเนี้ย วันนี้เข้าส้วมยังลูก วันนี้เข้าส้วมยังไปเข้าส้วมไป แม่ฝึกเข้าส้วมก่อนวันนี้เข้าส้วมยัง วันนี้เข้าส้วมยังลูก วันนี้เข้าส้วมยังไปเข้าส้วมก่อน ไปเข้าส้วมเลย วันนี้ไม่ร้องไว้วันนี้ไม่ร้องไว้ปกติจะร้องเมียว ไปเข้าส้วม ให้เขาเข้าส้วมค่ะ เข้าส้วมไหมลูก ไม่เข้ายังไม่เข้า เข้าส้วมเปล่า น่ารักไหมพี่พลอยหวาน พี่พลอยหวานแมวหนูน่ารักไหม ถุงเงินค่ะเดี๋ยวถุงทองแมวหนูน่ารักไหม ถุงเงินค่ะเดี๋ยวถุงทองจะตามมา เดี๋ยวถุงทองตามมาถุงเงินกินข้าวอีกแล้ววะ สายหอมหอมหอมกลิ่นกล้วย กินข้าวละ ชบาอยู่นอกบ้านค่ะ ไม่ต้องฝึกให้เขาเข้าห้องน้ำค่ะจะได้แบบ หนูเข้าส้วมย่างวันนี้ หนูเข้าส้วมย่าง อันนี้กลิ่นกล้วยก็หอมนะทุกคนเนี่ยกลิ่นอันเนี้ยกลิ่นกล้วยเนี่ยกลิ่นกล้วย ใส่เต้าหู้ใส่เต้าหู้ ใส่เต้าหู้ยี่ห้อนี้ กลิ่นกล้วย เสียงใครลูก เสียงใครลูก เสียงใคร มันเหมือนแมวเบงกอลเนาะสีมันอะสีมันสวยนะ สีมันดิฉันว่าสีมันสวย หิวไว้ตื่นแล้วหิวเลยเว้ย ถุงเงิน ถุงทองถุงทองรออีก1 อาทิตย์เขาจะมาค่ะ ก็ราคาก็นิดๆค่ะไม่เท่าไหร่ อิ่มยางถุงเงิน ไอ้ถุงเงิน อีปุยปุย ปมปุย เข้าบ้านเลยเร็วๆเข้าบ้านหาแม่เร็ว มาแล้ว <laughs> มาช่วยแม่เลี้ยงน้องหน่อย มาช่วยแม่เลี้ยงน้องหน่อย มาช่วยแม่เลี้ยงน้องหน่อยเนี่ย
เวลาเรากินข้าวต้ม น่ารักน่ารัก เออเนี่ย
อะไรลูก
อย่างที่เธอหันเมื่อกี้ เรื่องมากมากเนี่ย
อาถุงเงินกินข้าวแล้ววะลูกอะ กินข้าวแล้วเหรอ <laughs> โอ้ยแบตหมดอีกแล้ววันนี้ แบตหมดอีกแล้วเหรอ บ๊ายบาย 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 หมดโอเค มันจะสบายกันเปล่าทำท่าแบบนี้มันสบายเกินไปมั้ง อ่ะมันคิดเหรอ เปิดคาเฟ่แมว อ่ะ สวบแม่เลย ขนาดกัดยังขี้เกียจเลยตอนเนี้ย เพิ่งตื่นนอนน่ะลูก
โอ้มันนอนตั้งเป็นครึ่งค่อนวันแล้วนะ
เพราะแบตมันน้อยอ่ะเนาะรุ่นนี้ขามันสั้นนะ รุ่นนี้ขาสั้นแบตมันน้อยอ่ะ เนี่ยแบตมันน้อยดูขามันเนี่ยขามันตะมุตะมิ <laughs> ก็ขามันสั้นน่ะมันตะมุตะมิอ่ะ
กินตะมุตะมิ อ้าวได้นั่นมันน้อย
พี่ดาไม่ทำน้องอ่ะ พี่ดาไม่ทำน้องน้องกลัวลูก
ไม่เอาไอ้นั่น
พี่ดาไปข้างหลังบ้านเลยไปไป
ลำบากใจนะ เดี๋ยวมาครับ เอา เดี๋ยวเขาก็จะรีบ
เฮ้ยเฮ้ยพี่โอเลี้ยงพี่โอเลี้ยง พี่โอเลี้ยงไม่ทำน้องนะคะ พี่โอเลี้ยงไม่ทำน้องนะคะ นั่งดั้งแบบนั่งแบบค่ะมาเป็นพันดั้งแบบ อุ้ยพุงแน่นมากอ่ะ
เขาเข้าไปนอน
ยายว่าหนูเหรอลูกเหรอ ยายว่าหนูเหรอ
เนี่ยดูน้อยมีแค่
ยายมาว่าหนูได้ไงเนี่ยหนูไม่ซนดื้อเลย หนูไม่ซนด้วย ไม่ดื้อไม่ซนเลยเนี่ยไหนมีเขี้ยวนะขอดูเขี้ยวหน่อย ขอดูเขี้ยวหน่อยสิ
ขายทุเรียนอีกทีกี่โมงอะ
2 ทุ่มนู่น
ผมก็จะไปเซเว่นเนี่ยไปซื้อเวย์
ถ้าเอาหกมานั่นแล้วจะตั้งเลยนะเดี๋ยวตัว
อันไหน
เราบอกไม่แพ้
ครกครกครก
ดูทำหน้า เขาเป็นแมวหน้าอย่างนี้ค่ะ <laughs> หน้าปกติบอกเขาไปลูกหน้าเราปกติ หน้าเราปกติ หน้าเราปกติหน้าเราไม่ได้ไม่ปกตินะ อย่ามาว่าหนูนะหน้าหนูปกตินะ พันนี้ค่ะ ถุงทองพันนี้แต่ว่าหน้าเขาจะไม่หักนะถุงทองอ่ะ ถุงทองหน้าเขาจะกลมไม่หักแต่ว่าตัวนี้เขาผสมหน้าเขาหัก เขาจะหน้าหักนิดนึง แต่ถุงทองเขาหน้าเขาจะไม่หักค่ะ
คนละพันกันเนี่ย
พันเดียวกัน
แล้วทำไมหน้าไม่ฮักอ่ะ
หน้าเขาจะกลม
เลี้ยงออกมาแล้วลูกเร็ว มาเร็วมา มา
ว้า เอามาสิเอามาเลยเอามาเลยสู้เลย สู้มา สู้มาสิสู้ได้สู้มาสู้มาเลย สู้ไหวสู้มาเลยไม่ได้กลัวหรอกนะ
นู่นไงของเราแม่
มาสิเอามาดิเอามาดิจกพุงอ่ะเอาดิ อันนี้จกพุงเลยเอามาดิเนี่ยจริงมาดินี่ยังไง นี่ไง อันนี้มาดูนี่ลงมา มาเข้าแบบนี้มา มาเข้าแบบนี้มามาเข้ากล้องมา โอ้โหแล้วผมแม่ลูก แล้วผมแม่กระเซาะกระเซิงที่สุดเลย อันนี้มาลงมา มาเข้ากล้องกับแม่มา แล้วแม่หวีผมที
ง่าย ยาก
เออแค่จับเฉยๆ แค่ อะไรนะ ว่าไงนะ อ๋อ หิวนมเหรอ หิวนมไหม หิวนมเหรอหรือยังไง พูดใหม่สิ ทำไมฟัง ไม่ค่อยรู้เรื่องเลยล่ะ ใครว่าหนู มีบ่นเขาจะขี้บ่นมาหาก่อนเดี๋ยวก่อนมาคุยกับ FC ก่อน จะเพิ่งไปไหนล่ะคุย FC หน่อย จะไปไหนอ่ะ เออ ไม่ค่อยให้อุ้ม ไป ไปไหนอ่ะ โวยวายเขาจะโวยวายนิดๆ โวยวายเหรอ ใครว่าใครว่าใครว่า ใครว่าว่าไง หอมดิ หอมหัวหน่อย เออหอมหัวนิดนึง จะสวบไหมจะสวบแม่ไหมถ้าโตไปอ่ะ จะสวบไหมไม่สวบเหรอ อ๋อไม่สวบ จะสวบไหม <laughs> จะสวบแม่ไหมถ้าโตไป
แล้วเราต้องปรุงยังไง
อ่า สวบไหม <laughs> ไปไปไป <laughs> ทุกคนแค่นี้ก่อนนะทุกคนแค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปกินข้าวก่อน แค่นี้ก่อนนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ <laughs> ทุกคนแค่นี้ก่อนนะ